คุนขแมร์หลับอีกแล้วหลับอีกแล้วนักมวยคุนขแมร์ดาวรุ่งเจอนักมวยไทยชาวเนปาลไล่ถล่มหลับเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีไฟท์คุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ทางการของกัมพูชานั้นนะครับสั่งแบนนักมวยไทยของเรานะฮะไม่ให้นักมวยชาวไทยไปทำการแข่งขันในกัมพูชาทำให้ทางฝั่งนู้นนี่ต้องรีบวิ่งหานักมวยมาแทนกันจ้าระหวั่นเลยทีเดียวนะครับโดยวันนี้ครับเป็นการนำเอานักมวยไทยชาวเนปาลไปทำการแข่งขันในกัมพูชานะครับโดยเริ่มต้นการแข่งขันกันมาก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตาแล้วครับโดยนักมวยคุนขแมร์ที่ทำการแข่งขันวันนี้นะฮะในรุ่น หกสิบ กิโลกรัมมีชื่อว่าลิทีลีโมนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับอายุ ยี่สิบสอง ปีชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ไฟท์ครับชนะไป สี่สิบสอง แพ้ สิบสี่ เสมอ สอง ส่วนนักมวยชาวเนปาลนั้นมีวัย ยี่สิบ ปีครับปกติเจ้าตัวก็จะชกอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละฮะแต่วันนี้เดินทางไปทำการแข่งขันในกัมพูชานะครับมีชื่อว่าไมลานตามังนะครับเป็นนักมวยชาวเนปาลครับปกติก็แข่งขันอยู่ในบ้านเราอย่างที่ได้เรียนไปนะฮะตอนแข่งขันในบ้านเราเขาจะใช้ชื่อว่าไมลานไซลัสยิมนะครับก็ทำการแข่งขันทั้งมวยไทยธรรมดามวยไทยโบราณนะครับวันนี้เดินทางไปกัมพูชาครับไปชกในรายการคุนขแมร์ทางช่อง ซี ที เอ็น ที วี ของกัมพูชาครับหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับกรรมการก็ปล่อยให้นักมวยทั้งคู่ได้มีโอกาสไหว้ครูกันจะสังเกตเห็นได้ว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับรายการคุนขแมร์เขาจะไม่ค่อยเอามงคลไปสวมหัวนักมวยกัมพูชานะฮะเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่เคยมีมงคลสวมหัวครับส่วนท่าทางไหว้ครูก็ดูเป็นสไตล์แบบ Cambodia สไตล์แน่นอนนะครับหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสับเรียบร้อยครับกรรมการเรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายมาที่กลางเวทีบอกกติกาก่อนที่จะปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลแล้วก็สับมือให้เริ่มชกกันครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นส่วนสูงเห็นได้ชัดนะครับว่านักมวยชาวเนปาลนั้นมีส่วนสูงสูงกว่านักมวยคุนขแมร์เล็กน้อยฮะนักมวยเนปาลเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วไล่ออกอาวุธก่อนครับนักมวยคุนขแมร์ก็พยายามจะสวนกลับมาแต่ว่าลีลาท่าทางนั้นนะฮะนักมวยเนปาลนี่เรียนมวยไทยฝึกมวยไทยมาเป็นอย่างดีครับแต่ดูเหมือนนักมวยเนปาลจะหมัดหนักนะฮะนักมวยคุนขแมร์โดนไปแล้วก็แยงแยงครับแล้วก็ถอยกรูดเลยฮะตอนนี้เป็นฝั่งของนักมวยเนปาลเป็นฝ่ายเดินไล่ต้อนนักมวยคุนขแมร์ครับแต่เวทีมันเป็นเวทีแบบหกเหลี่ยมนะฮะมันก็เลยมุมป้านๆหน่อยครับค่อนข้างจะไล่เข้ามุมยากนักมวยคุนขแมร์ยังเป็นฝ่ายสวนกลับมาครับนักมวยเนปาลก็ป้องกันตัวเองเอาไว้ไมลานเดินเข้าหาครับและพยายามออกอาวุธเป็นศอกทั้งหมัดนะฮะนักมวยคุนขแมร์ก็พยายามออกอาวุธสวนมาครับผ่านครึ่งทางของยกที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้นักมวยเนปาลยังเป็นฝ่ายเดินไล่ครับนักมวยคุนขแมร์ก็งงฮะไม่เคยเจอนักมวยต่างชาติมาเดินไล่ตัวเองขนาดนี้ก้าวสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่หนึ่งนะครับนักมวยเนปาลเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับประเคนทั้งเข่าทั้งหมัดเข้าไป นักมวยกุนขแมร์ก็พยายามจะสวนกลับมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรนักมวยชาวเนปาลได้ฮะดูเหมือนว่านักมวยเนปาลนั้นจะหมัดหนักกว่านะครับนักมวยกุนขแมร์ก็แปะๆไปอย่างนั้นฮะสำหรับอาวุธไม่ได้มีความหนักหน่วงอะไรครับนักมวยเนปาลก็สวนมาฮะเดินเข้าไปพยายามจะแลกหมัดครับนักมวยกุนขแมร์นั้นถอยกรูดเลยทีเดียวสุดท้ายนักมวยกุนขแมร์ร่วงลงไปครับคุณผู้ชมครับท้ายยกที่หนึ่งฮะเหลืออีกไม่ถึงสามสิบวินาทีเจ้าตัวกัดฟันลุกขึ้นมายืนกรรมการก็พยายามนับช้าช้า นับช้าช้า นับช้าช้าเจ้าตัวบอกว่ายังไหวครับยังไหวออกมาสู้ต่อฮะเหลืออีกสิบวินาทีครับนักมวยเนปาลก็เดินไล่แล้วครับพยายามจะเผด็จศึกนะฮะหมัดนักมวยเนปาลดูเหมือนจะช้านะครับแต่ว่าน้ำหนักหมัดนั้นดีมากๆครับสุดท้ายหมดยกลงไปฮะกรรมการสั่งให้นักมวยเข้ามุมนะครับพักให้น้ำให้ท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยกลับมาเริ่มต้นยกที่สองครับยกนี้ดูเหมือนว่านักมวยกุนขแมร์นั้นจะเกรงเกรงแล้วก็กลัวอาวุธของนักมวยเนปาลนะครับนักมวยเนปาลเป็นฝ่ายเดินไล่ถลุงครับออกทั้งหมัดทั้งเตะนะฮะนักมวยกุนขแมร์ก็ได้แต่ก้มหน้าเข้ารับอาวุธครับแม้ว่าจะเป็นฝ่ายพยายามเดินเข้าหาบ้างนะครับแต่อาวุธที่ออกมานั้นมันเบาหวิวมากครับไม่สามารถทำอะไรนักมวยเนปาลได้เลยลิทีลิโมนี่รับอาวุธของนักมวยเนปาลไปเต็มๆนะฮะหลังจากรู้ว่าตัวเองรับอาวุธของนักมวยกุนขแมร์ไหวครับนักมวยเนปาลออกอาวุธเป็นหมัดขวาครับซัดเข้าไปใส่นักมวยกุนขแมร์ลงไปกองอยู่ที่พื้นกรรมการยุติการชกไปในทันทีแบบไม่ต้องนับช้าๆอีกต่อไปนะฮะเล่นเอาแฟนๆกุนขแมร์ที่อยู่ด้านข้างเวทีนี้ถึงกับเหวอกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับนักมวยของตัวเองนะฮะพี่เลี้ยงทางฝั่งเนปาลแล้วก็นักมวยเนปาลก็เข้าไปขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพนะครับสังเกตจากภาพช้านะฮะศอกของนักมวยกุนขแมร์ที่ออกมามันวืดครับสุดท้ายนักมวยเนปาลกระโดดเข้าไปแล้วซัดเข้าไปเต็มๆฮะหมัดขวานะครับเวียงเข้าไปเต็มจุดสลบของนักมวยกุนขแมร์ครับร่วงลงไปกองอยู่ที่พื้นแบบที่กรรมการนั้นไม่ต้องนับเลยฮะคุณผู้ชมเห็นได้ชัดว่าแม้นักมวยเนปาลนั้นจะช้าแล้วแต่นักมวยกุนขแมร์นั้นช้ากว่านะฮะหลังจากการแข่งขันจบลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับหลังจากนักมวยของตัวเองโดนนักมวยเนปาลไล่ถล่มจนร่วงลงไปเลยนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่ายินดีกับไหมลาวด้วยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสู้ได้แป๊บเดียวเฮ้อปล่อยมันไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยเจ้าภาพนี่มันจะเต้นตลอดกาลเลยใช่ไหมเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเต้นได้ดีขนาดนี้ช่วยอัดมันลงมันหน่อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอุตส่าห์เชียร์นักมวยมุมแดงแต่เขาก็ยังแพ้อยู่ดี ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าแย่จริงๆนักมวยของเราเป็นนักมวยแทนก็เลยชกได้เพียงเท่านี้ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าเขาพยายามต่อสู้เต็มที่แล้วละแต่ว่าก็ได้เท่าที่เห็นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่ขนาดไม่ใช่นักมวยไทยแท้ๆแล้วนะเนี่ยถ้าเป็นชาวไทยจะสู้ได้ไหม ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์ทั้งหมดที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะคือคอมเมนต์มีเท่านี้จริงๆนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้ชาวกัมพูชาไปสนใจเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับที่ชายแดนซะมากกว่านะฮะก็เลยทำให้ชาวกัมพูชานั้นไม่ค่อยจะได้สนใจมวยแล้วนะครับอีกอย่างก็คือมันไม่มีนักมวยไทยไปชกครับนักมวยคู่อื่นมันก็เลยหลุดรอดสายตาของชาวกัมพูชาไปได้คุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ